Summer นี้ชวนครอบครัวมานอนพักที่พูลวิลล่าเปิดใหม่ที่ Khaoyai ให้ feel อบอุ่นสไตล์ cozy บรรยากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัว พร้อมสระว่ายน้ำจากุซซี่ที่กว้างมาก บรรยากาศรอบบ้านโอบล้อมไปด้วยวิวภูเขาสวยๆแบบนี้ ตอบโจทย์สายครอบครัวใหญ่หรือจะมาเป็นแก๊งเพื่อนก็ดีมากๆเลย
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมายกระดับการพักผ่อนให้ฟินถึงขีดสุดกันที่ QUEENSTOWN Khaoyai เป็นพูลวิลล่าขนาดใหญ่ที่มีถึง 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ ด้านหน้าตกแต่งเป็นสวนสไตล์อังกฤษสุด luxu มีดาดฟ้าชมวิวภูเขาสวยๆภายในบ้านดีไซน์โปร่งโล่งสบาย แบ่งเป็นสัดส่วนไว้อย่างดี ที่นอนสามารถรองรับได้ถึง 16 คน ถ้ามาเป็นแก๊งคือหารตกคนละแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง คุ้มมาก
ห้องพักแต่ละห้องก็คือกว้างจริงอะไรจริง และจะมีทีวีไดร์เป่าผมผ้าขนหนูแชมพูสบู่ให้พร้อมเลยคือดีมาก ในหนึ่งห้องก็สามารถนอนได้ถึง 4 คน ในส่วนของห้องด้านล่างจะติดสระเปิดห้องมาก็ลงเล่นน้ำได้สบายๆเลย ส่วนห้องด้านบนจะมีห้องหนึ่งที่เลิศมากมีอ่างอาบน้ำแบบนี้ แช่น้ำไปชมวิวไปปล่อยจอยปล่อยใจไว้ดีสุดๆ
ที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้แบบครบจบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทีวีขนาดใหญ่ที่โซนห้องนั่งเล่น ตู้เย็นและอุปกรณ์เครื่องครัวที่ยกขบวนมาครบแบบนี้ ตกเย็นก็สามารถทำอาหารทานกันได้เลย วัตถุดิบสามารถไปซื้อจากแมคโครได้นะครับ ห่างจากที่พักแค่ 5 กิโลเท่านั้นเอง
ครอบครัวเราถูกใจสระน้ำของที่นี่พอดีมาก เป็นสระจากุซซี่ระบบน้ำเกลือ ตกกลางคืนสามารถเปิดไฟสวยๆแบบนี้ feel good มาก เล่นน้ำกันให้ฉ่ำปอดกันได้เลย ความฟินยังไม่หมดแค่นั้น ยังมีคาราโอเกะสตรีมมิ่ง Netflix ไม่ว่าจะร้องเพลงหรือดูหนังก็สนุกสุด fun กันแบบจัดเต็ม มีหนังและเพลงให้เลือกเพียบทั้งร้องทั้งเต้นกันไปยาวๆตลอดคืนได้เลย
ที่นี่เหมาะมากที่จะพาครอบครัวและชวนเพื่อนสนิทมาพักผ่อนหย่อนใจกับบรรยากาศที่สวยงามรายล้อมด้วยธรรมชาติและ private สุดๆแบบนี้ แนะนำให้เพิ่ม QUEENSTOWN Khaoyai ไว้ในแผนได้เลย รับรองจะต้องประทับจิตประทับใจ very happy จนไม่อยากกลับบ้านกันทุกคนอย่างแน่นอน
มาพักมาเที่ยวกันเยอะๆนะ
บ๊ายบาย